สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่อง ขาแรงแซงทีละ 3 นะครับ เพิ่งล้างเสร็จประมาณตอนเที่ยงนะครับ ล้างรถประมาณครึ่งชั่วโมง จอดล้างนะครับ แล้วก็ฝนก็จะมาแล้ว โอ้ เหนื่อยเปล่านะนี่ นั่นฝารองแล้วครับ โอ้ ชิบหาย ยกเหล็กขึ้นรถนะครับ เปิดฝาข้างฝาท้ายไม่ได้นะครับ โอ้ จับโยน จับโยนเลย ตอนเอาลงก็จับโยนลง จับโยนลง ไม่ใช่ <laughs> มักง่ายนะครับ คือความรวดเร็ว <laughs> โอ้ ตกมาแล้วนะครับ โปรยๆ ต้องเอากุญแจไปให้เขา ว่าจะเติมน้ำมันเฟือง โอ้ เฟือง น้ำมันเกียร์ ก็ไม่มีกุญแจเบอร์ 27 ใช้กุญแจเลื่อนนะครับ ก็ไม่ได้อีก อู้ ฝั่งนั้นขาวจั๊วะนี่ โอ้โห ฝั่งนู้นเขาก็ทำประตูแล้วนะครับ นู่น เห็นโบสถ์ไทยนะครับ นู่นนะครับ แล้วก็จะปิดประตู ปิดประตูไว้นะครับ ชิบหายแล้ว เข้าออกไม่ได้แล้วนะครับ ไม่มีรถไหนเข้าออกได้ครับ เดี๋ยวลืมฮะ ต้องรีบเอากุญแจมาให้เขา ถ้าลืมมาจะซวยครับ อันนี้ผมให้ยืมนะ มันเอากระจายเด้อ จำโยมวยมาเด้อ <laughs> แซวเขาเล่น ให้ยืม <laughs> แต่ตามหลักเอามาคืนเขา <laughs> โอ้ ขาวจั๊วะเลยฝั่งนู้น เกลี่ยกลบ แล้วทีนี้ถ้าเขากลบเกลี่ยดินกองไว้ให้เสร็จ ก็มาเอาดินตรงนี้นะครับอีก เราก็ตะลอนตะลอนอยู่แถวนี้แหละนะครับ สำหรับตัวผมนี่ เขาไม่ค่อยจะใช้เท่าไหร่นะครับ นี่ ฝนตกมาอย่างนี้นี่ ไม่ยอมรีบมาทำนะครับ โอ้ ฝนมาแรงแล้วครับ ชิบหาย เดินไปไม่ทันรถแน่นี่ วิ่งยังไม่ได้ ลื่นครับ รองเท้ามันลื่นแล้วนี่ โอ้ ดีนะครับ ผมไม่ได้ซักเสื้อผ้านะครับ ซักเสื้อผ้าตาก เลยไม่ได้ซักเสื้อผ้าตากครับ ถ้าซักก็นี่โดนฝนเต็มๆ ครับ ชิวๆ ชิวๆ งานการไม่ทำเล่นแต่ติ๊กต็อก ลื่นครับ ลื่นครับ โอ้ โอ้ ทำไมมีความสุขแท้นี่ เปิดเพลง อุ้ย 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 คิดก่อน คิดก่อน
กลัวอะไร
คิดก่อน
กลัวไหม
ไม่ ดีนะไม่เปิดดัง
มันเปิดดังแล้วแต่เสียงคนมันดังกว่า
นี่ ถ้าเปิดดังผมก็ติดลิขสิทธิ์เลยเหรอ เอาลงไม่ได้เลย ทีนี้มันจะแจ้งให้ลบเลยคลิปนี้นะ ไม่รู้มันทำมันมาเพื่ออะไร ไอ้เราก็อยากเปิดเพลงเต้นบ้าง เต้นโชว์ เออ อันนี้ถ้าเต้นแบบเดอะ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 ธรรมดามันไม่ได้ ต้องมีเพลงเนาะ วันนี้ฝนตกก็เลยมาสมัคร หาอาชีพเสริมเป็น รปภ. เนาะ เราก็มาจับจ้องดูว่าใครเข้าใครออก ขโมยอะไรไปหรือเปล่า ใช่ไหม
ฝนหยุดแล้ว
ฝนหยุดแล้ว
ตกแรงมาก
เออ เพิ่งล้างรถเสร็จด้วย แม่งชิบหาย รู้อย่างงี้ไม่ล้างดีกว่า ถ้าฝนมาตกงี้นะ เนี่ยเขาไม่ยอมทำทางไว้ ถ้าทำทางอ่ะ โอ้ ทีนี้ดินแฉะเลยทีนี้นะ เข้ายาก
ไม่รอดเข้าไปยังไงก็ติด
ไม่รอดนะครับ นั่นแหละ
ถึงจะแบบทำเรียบๆก็ติดเหมือนเดิม
ต้องเอาดินแห้งปู ถ้าไม่ได้ดินแห้งก็จบเลย โอ
แล้ว
้ เมื่อ
ท่าทีเหมือนจะแบบไม่เบานะ
เออ
ดูถ้าขาวขนาดนี้เลย
เออ ได้กลับบ้านอีกแล้วนี่ เออ
โอ้ยังไงพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ทำอ่ะถ้าตกแบบเนี้ย
ไม่กลับบ้านเย็นนี้เดี๋ยวค่อยดูแต่จานชูพากลับบ้านนะ
แม็กเก้ตรงไหน
นู่นฝั่งนู่นตอนแรกว่าจะล้างรถใช่ไหมจะให้เขาเชื่อมอันนี้ให้
ก็สงสารแต่รถไอ้นั่นเนี่ยยังไม่ได้เอาลงเลย
ไหน
นั่นนะ
อ๋อ
มาตั้งแต่เช้าเลยนะ
เออ
ยังไม่ได้เอาลงอีกเอ้า
เออ
ทำบาปเลย ปกติต้องลงเสร็จแล้วเนี่ยครึ่งวัน2 คัน
เออ โอ้ เดี๋ยวอาจารย์ชูพากลับบ้านอีกเย็นนี้ โอ้ ปูทำไมมันนอนตายตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยรถเขาลากออกไม่ได้แล้วถ้าตกหนักดู ยากเลยนะ
ยาก ถ้าหันหน้ามานี่จบเลยแหละเกมอ่ะ จบเลย ไปเลยฝนตกแรงๆอย่างเงี้ยเหยียบเลยไม่ต้องล้าง
ต้องล้างเหมือนเดิม
ฮะ ไม่ต้องล้างหรอก ใช่ ไปเลย ให้เขาไปเลย เพราะฝนตกนี้ใช่ไหมน้ำดินมันจะไหลลงเลยพาดินขอแต่ให้รถมันแอบข้างอ่ะ กลัวแต่มัน ไม่แอบข้างอ่ะวิ่งแอบข้างไปเลย
เจก็รีบกลับเหลือเกินกลัวรถออกไม่ได้
ไหน
เจ
เจ๊ไหน
เจดูแลคนงาน
บอกอ๋อ โอ้ ฝนตกนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับ ว่าจะไปดู ไปฝั่งนู้นแหละฝนตกก่อน ทีนี้ใครอาจจะเชื่อมให้ฝนตกแบบนี้อะ เห็นไหมบังฝุ่นอ่ะ บังฝุ่นข้างหลังมันไม่ตรงเนาะ มันจะงอตรงกลาง นั่นแหละจะใส่ตรงข้างๆมัน ยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก จะตรงเลย โอ้ ตกแค่นี้แหละมั้ง มาแต่ให้เปียก
ยาวอยู่
ฮะ
ยาว ยาว
ยาว เอ๊ะ มันเริ่มหยุดแล้วเด้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ